สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแตงโมกวินนามั่นหมายนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องคำบุพบทค่ะ สำหรับความหมายของคำบุพบทนะคะ ก็คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ ระหว่างคำหรือประโยค เพื่อให้รู้ว่าคำหรือประโยคที่อยู่หลังบุพบทนั้น มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไรค่ะ สำหรับหน้าที่ของคำบุพบทนะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ หรือนำหน้าประโยค ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ สำหรับประเภทของคำบุพบทนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 6 ประเภทด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1. คำบุพบทบอกตำแหน่ง 2. คำบุพบทบอกเวลา 3. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ 4. คำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุ 5. คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย และ 6. คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างของคำบุพบทบอกตำแหน่งนะคะ ก็ได้แก่คำว่า ใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ นอก และในเป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคกันนะคะ เช่น ผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋า ก็คือคำว่าในนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เรานั่งเล่นชิงช้าที่สวนสาธารณะ ก็คือคำว่าที่ค่ะ และตัวอย่างที่3 เด็กๆนั่งบนหลังคุณพ่อ ก็คือคำว่าบนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างคำบุพบทประเภทที่2 ก็คือคำบุพบทบอกเวลาค่ะ ก็จะได้แก่คำว่าแต่ ตั้งแต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่งอยู่ในประโยคค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของประโยคที่เกี่ยวข้องกับ คำบุพบทบอกเวลากันนะคะ ก็จะได้แก่เมื่อวันเสาร์ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน ก็คือคำว่าเมื่อนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2 เราทำงานบ้านจนกระทั่งดึก ก็คือคำว่าจนกระทั่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นประเภทที่3 คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะมี2คำนี้เลยค่ะอยู่ในประโยค ก็คือคำว่าแห่งและคำว่าของค่ะ ซึ่งเป็นคำที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคของคำบุพบทประเภทแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เช่น ญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งความฝัน แตงโมชิ้นนี้เป็นของฉัน ต่อมานะคะ เป็นคำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุประเภทที่4ค่ะ ก็มักจะมีคำว่า ด้วย โดย เพราะ เหตุ และจากอยู่ในประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของประโยคนะคะ ฉันมีความสุขเพราะได้ทานอาหารฝีมือแม่ ก็คือคำว่าเพราะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคที่2นะคะ เราได้ของเล่นมาจากคุณยาย ก็คือคำว่าจากนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นคำบุพบทประเภทที่ 5 เป็นคำบุพบทบอกความมุ่งหมายค่ะ ก็มักจะมีคำว่า เพื่อ ต่อ แก่ แด่ เฉพาะ สำหรับ อยู่ในประโยคค่ะ สำหรับตัวอย่างของประโยคนะคะ เช่น แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก ก็คือคำว่าเพื่อนั่นเองค่ะ ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคุณตา คำว่าสำหรับค่ะ ครูถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน ก็คือคำว่าแก่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องประเภทที่ 6 แล้วนะคะ ประเภทสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ก็มักจะมีคำว่า โดย ด้วย อัน ตาม จาก และกับอยู่ในประโยคค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคกันนะคะ เช่น ฉันชอบอ่านนิทานกับนิยาย ก็คือคำว่ากับค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ผมปั้นดินน้ำมันตามคำสั่งของพี่สาว ก็คือคำว่าตามนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอการสอนเรื่องคำบุพบท คุณครูต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ และก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูแตงโมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แอนด์กด Subscribe ให้ครูแตงโมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ